ผู้ บริจาคโลหิตได้เลยนะคะ ให้กำลังใจ
เรียนท่านประธานก่อตั้งประธานกิตติมศักดิ์ แล้วก็คณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย ท่านผู้แทนมณฑลทหารบกที่ 37 ท่านผู้แทนเหล่ากาชาด จังหวัดเชียงราย ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย ผู้แทนโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วก็แขกมีเกียรติทุกท่านนะครับ กระผมนายอภิพันธ์ผู้ภักดีครับในนามของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย ขอเรียนกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน 29 ปีสภาอุตสาหกรรม จังหวัดเชียงรายร่วมใจบริจาคโลหิต เนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนาสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายเป็นปีที่ 29 และเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้จึงได้จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต โดยเชิญชวนพนักงานสถานประกอบการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ร่วมรวมใจทำความดีในการบริจาคโลหิต เพื่อสำรองโลหิตให้แก่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย และโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ พร้อมทั้งเชิญชวนร่วมบริจาคอวัยวะและดวงตา กิจกรรมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ครับเป็นการรวมพลังของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อบรรเทาภาวะขาดแคลนโลหิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่โรงพยาบาลต่างๆ มีความต้องการโลหิตอย่างเร่งด่วน การบริจาคครั้งนี้จึงถือเป็นการเพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิต ให้แก่ผู้ป่วยที่รอคอย และเป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญกุศล และแสดงความอาลัยอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงเวลานี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายมณฑลทหารบกที่ 37 โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ และศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย ที่กรุณา อำนวยความสะดวกด้านสถานที่ในการจัดงานในวันนี้ หากไม่มีความอนุเคราะห์จากทุกๆท่าน งานนี้คงไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ครับ ขอแสดงความขอบคุณอย่างสูงต่อทุกภาคส่วน ที่ได้ให้การสนับสนุนและร่วมแรงร่วมใจในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ความสำเร็จของการจัดการในครั้งนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากปราศจากพลังแห่งความร่วมมือและจิตสาธารณะของทุกๆท่าน และที่สำคัญขอขอบคุณผู้บริจาคโลหิตทุกท่าน ที่ได้เสียสละโลหิตอันมีค่า เพื่อเป็นดั่งของขวัญแห่งชีวิตต่อเพื่อนมนุษย์ที่กำลังรอคอย ขอบคุณครับ
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย ท่านประธานก่อตั้งสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย คุณวิทิตเหล่าธรรมทัศน์ ท่านประธานกิตติมศักดิ์ ท่านที่ปรึกษาและคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย ขอเรียนเชิญด้านหน้าเลย
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองรูปนะครับ ห้องครับหนึ่งสอง กล้องนี้นะครับหนึ่งสองรูปนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ จำไม่ได้หน้าเหมือนกันที่เชียงรายเคยไหมครับที่เชียงรายยังไม่เคยครับ
กินแต่ยาความดัน
ครับแล้วก่อนได้เลย
มาพี่นกมา
ให้ถึง70
เกินแล้ว เดี๋ยวเอามาถ่ายกัน เอาดินมาดิ
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายครับ
ครับ
วันนี้เป็นกิจกรรมอะไรครับเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตครับ
อ๋อวันนี้ ก็เป็นวันสถาปนาครบรอบ 29 ปีสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายครับแล้วก็เราต้องการที่จะทำเป็นพระราชกุศล เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงด้วยนะครับก็เรียนเชิญครับเชิญชวนทุกท่านครับถ้ามีเวลามี พลังที่จะให้เพิ่มโลหิตให้กับเพื่อนบ้านได้ก็ ร่วมกันมาครับเชิญครับ
เราจะบริจาคที่นี่ทุกวันไหมครับหรือว่าที่อื่นก็ได้
วันนี้วันเดียวก่อนครับ
อ๋อครับ
ถ้าวันอื่นถ้าทุกท่านก็สะดวกก็ไปที่เหล่ากาชาดได้นะครับ
ครับ
ครับหรือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ครับ วันนี้ท่านบริจาคเป็นครั้งแรกไหมหรือว่าหลายครั้งมาแล้ว
ผมครั้งที่6ครั้งที่7แล้วครับ
นะครับ ขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบพระคุณครับ
การบริจาคครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราไหม
ครั้งที่สี่แล้ว
โอ้บริจาคมา4 ครั้งแล้วเนาะ
ใช่
ทุกครั้งที่มีการขอรับบริจาคโลหิตทุกครั้งเนี่ยน้องรู้สึกยังไงกับการรับบริจาคครับ
ถือว่าการบริจาคเลือดมันดีนะพี่มันเหมือนเอาไปทดแทนสิ่งที่แบบเขาไปเอาไปทดแทนสิ่งตอนที่ผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับอนุโมทนาบุญนะครับ